นางวันทนีย์วัฒนะ ปลัดกรุงเทพมหานคร เปิดเผยวันนี้ค่ะ 18 กันยายน 2567 เรื่องรับมือฝนตกหนักในพื้นที่กทมว่า ทางกทมได้เตรียมความพร้อมไว้พอสมควร สิ่งที่พยายามทำมากขึ้นคือ เรื่องการแจ้งเตือน หากมีปริมาณฝนตกหนัก แต่สิ่งที่หนักใจตอนนี้คือ Rain Bomb ในบางพื้นที่ หรือตกแช่ในบางแห่ง อาจจะมีน้ำท่วมขัง เนื่องจากระบบท่อระบายน้ำยังไม่มีการแก้ไข อย่างไรก็ตาม กทมมีความพร้อมรับสถานการณ์ ทางนี้ขอความร่วมมือประชาชน ให้เฝ้าฟังการแจ้งเตือน และขอความร่วมมือไม่ทิ้งขยะในแม่น้ำลำคลอง และทิ้งกากอาหารลงในท่อระบายน้ำ เนื่องจากจะเกิดตะกอนไขมันอุดตันท่อได้ค่ะ ส่วนพื้นที่ก่อสร้างที่มีการกีดขวางทาง นางวัฒนีกล่าวว่ากองระบบคลองกทม ได้ดำเนินการคลี่คลายแล้วในหลายพื้นที่ แต่พื้นที่สาธารณะที่ยังมีปัญหา ได้มีการทำบายพาสออกด้านข้างเรียบร้อยแล้ว แต่ทางฝั่งสมุทรปราการอาจต้องมีการดูแลเพิ่มขึ้น และยืนยันว่าสถานการณ์น้ำในกทม จะไม่ท่วมเหมือนปี 2554 เนื่องจากน้ำที่ท่วมอยู่ในบริเวณด้านบนของประเทศ จะมีเขื่อนกักอยู่ ตอนนี้สิ่งที่กทมทำคือการเตรียมความพร้อมที่จะไปช่วยภาคเหนือค่ะ แต่พื้นที่ใต้เขื่อนจะมีการเช็คระดับน้ำที่ปล่อยลงมาจากเขื่อนเจ้าพระยา ซึ่งขณะนี้เขื่อนยังสามารถรองรับน้ำได้ ส่วนพื้นที่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาในพื้นที่กทม ได้มีการเสริมเขื่อนทรายกั้นน้ำในบริเวณที่ยังฟันหลอเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ